สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า Airseas เป็นบริษัทจากประเทศฝรั่งเศส เขาพัฒนาร่มยักษ์ที่ชื่อว่า Seawing เพื่อนำมาใช้ลดการเผาผลาญเชื้อเพลิง และการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากการเดินเรือบรรทุกสินค้า ลดการปล่อยเผาผลาญเชื้อเพลิงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดย Airseas เขาจะติดตั้งร่มยักษ์ Seawing มีขนาด ห้าร้อย ตารางเมตรติดตั้งให้กับเรือบรรทุกสินค้า
อือฮึ
วิลเดอร์บอกโดส ในต้นปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรือบรรทุกสินค้าลำนี้มีความยาวลำเรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมตร ใช้ในการจัดส่งชิ้นส่วนเครื่องบิน Airbus โดยเป็นการทดสอบช่วยการเดินเรือตามเส้นทางปกติข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นระยะเวลา
อืม
หก เดือน หลังจากนั้น Airseas จะทดสอบร่มที่มีขนาดใหญ่ขึ้นถึง หนึ่งพัน ตารางเมตร สำหรับร่มที่จะบินที่ระดับความสูง สามร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เพื่อลดการต้องพึ่งพาเครื่องยนต์ของเรือขนส่งสินค้า
ลดประหยัดพลังงานโดยที่ Airseas นะครับบอกว่าสามารถจะติดตั้งได้ภายในไม่กี่วันครับ คณะกรรมการระหว่างประเทศว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะฮะหรือว่า ไอ พี ซี ซี เนี่ยจะกำหนดนะครับว่าคนที่เดินเรือเนี่ยนะครับจะต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนก็คือพอเราใช้ร่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับลมเนี่ยมันก็ลากเรือใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นใช้น้ำมันน้อยลงครับหรือว่าในกรณีที่มีมีลมที่พอสมควรเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้พลังงานในการบังคับเรืออย่างเดียวก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประหยัดขึ้นนะ
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าที่เขาบอกว่าประหยัดเชื้อเพลิง เพราะว่ามันก็จะใช้พลังงานลมใช่ป่ะ มาช่วย
ใช่สิครับ
มาช่วยในการเดินเรือใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ ดีจ้ะ ทดลองกับ
ผมแก้ไขนิดนึงความยาวพันตารางเมตรไม่ใช่พันเมตรนะโอเค
แต่คือดูแบบนี้ก็ ก็สวยและถ้าสามารถที่จะลดการใช้เชื้อเพลิงสำหรับเดินเรือทะเลได้